ตอนนี้เวลา
6 โมงกว่า
6:30
มาใส่บาตรคือที่นี่เขาก็จะมีขายใช่ไหม อันนี้เป็นกับข้าวชุดละ40
อันนี้เป็นขนมชุดละ30
คือแล้วแต่เลือกอะว่าอยากใส่อะไร
บ้านอีตองตำบลปิล็อก น้องขอบอกพี่ชายคนดี บ้านน้องนางอยู่บนตะนาวสี มีป่ามีเขามีแม่น้ำลำธาร
แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่2นะที่เรามาอยู่กันที่อีต่อง ตอนแรกอะเราตั้งใจว่าเราจะออกมาแค่ใส่บาตรแล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่ห้องนอนต่ออะไรนิดหน่อยแล้วก็ค่อยวันนี้จะพาทุกคนมาตะลุย1วันในหมู่บ้าน ต้องบอกก่อนนะว่าในหมู่บ้านนี้มันไม่ได้มีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะแยะมากมาย เพราะว่ามันจะค่อนข้างเป็นความแบบชิลสบายๆแต่ว่ามันก็มีบ้างแบบนิดหน่อย คือมันอยู่ที่นี่แล้วมันเหมือนเวลามันเดินช้าลงอะเหมือนกับว่า1วันนี้มันทำอะไรได้หลายอย่างมากเลย บางทีก็เพิ่มบ้างลดบ้างอะไรก็ ต้องรอดูอะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าวัด
เมืองปิลอก
ก็เดี๋ยวไหนๆก็แบบ ทำบุญใส่บาตรอะไรแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระด้วยละกัน คือวัดเนี้ยสร้างตามศิลปะพม่าแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าแบบจุดบ้านอีต่องอะจะมีชาวกะเหรี่ยงแล้วก็คนพม่าอาศัยอยู่ เขาอะเป็นชายแดนติดพม่าก็จริง แต่ว่าเขาอะไม่ได้เปิดให้คนเดินเข้าเดินออกข้ามไปข้ามมาได้
เราจะไปตรงนั้นกันอ่ะทุกคน
กรุณาถอดรองเท้า
ที่นี่เขาให้ถอนแต่ข้างล่าง
ใช่มันอาจจะเป็นความเชื่อหรืออะไรก็ตามก็ทำตามนะจ๊ะ แต่จริงๆก็แบบมีความไทยแล้วก็มีความพม่าจริงนะ
เหมือนผสมปะ
เหมือนกับรูปทรงเจดีย์อะไรเงี้ย ก็จะไม่เหมือนของวัดไทย หรือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะหน้าของพระพุทธรูปอะไรเงี้ย
มันมีทางขึ้นเหรอ
เหมือนมันเป็นคนละวัดป่ะหรือว่าอะไรอะ
คิดว่าถ้าไหวก็ไปแต่
บอกแล้วว่าแผนอะคือจะเริ่มเพิ่มเรื่อยๆเพราะจริงๆตอนแรกแผนคือใส่บาตรเฉยๆนะ แล้วก็กลับบ้านไปกลับไปนอนนะ
กับ
แต่ตอนนี้ก็คือเดินไปเรื่อยเลยอะ
ยาวอ่ะ ก็อย่างนี้เราจะไปกลับไปที่พักเลยใช่ปะเอ้ยขอไปดูตลาดรอบนึงก่อน
ไปเดินเล่นเดินเล่นนะอาจจะแบบแวะถ่ายรูปหนึ่งกลุ่มตรงสะพานไม้เลย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่ตรงนั้น กิจกรรมแรกแน่นอน คนใจบุญสวยๆอย่างเรา
เนินค่ะ
ให้อาหารปลาจ้า คือความเก๋มันคือมันไม่ใช่ปลาแบบ ปลาหมอปลาดุกปลาอะไรมันเป็นปลาคาร์ฟอะ อยู่ตรงนั้นอะเดี๋ยว
ที่จริงแล้วเพื่อนอาจจะไม่ได้ใจบุญ
พาไปดู คนใจบุญ
นี่คือที่ที่เราจะให้อาหารปลา
เมื่อมันรู้อะไม่ต้อง
มองออกเลยเหรอว่ามาให้อาหารอะ
เดี๋ยวดูแกโยนดิ
โอ้
โอ้ อ้าว อ้าว อ้าว
มันไปโน่นตัวก็ใหญ่นะไม่น่าหิว
ขึ้นมาบนบกแล้วจ้า บอกความรู้สึกหน่อยค่ะ
ก็แบบ นี่เพิ่ง10 โมงแต่ต้องใช้ชีวิตต่อไปอีกหลาย แล้วก็แบบ เท้าเปียกก็เป็นกลิ่นปลา หมดแล้ว มาเที่ยวที่เขาก็ต้องรักษาความสะอาดที่ของเขา เอาไปทิ้งให้ถูกที่นะจ๊ะ ถังขยะมีน้อย แต่มีนะ
แต่มีนะ
ถือไปก่อน เดี๋ยวมาเจอค่อยทิ้ง
และที่เรากำลังจะเข้าไปก็คือ
เหมืองปีล็อกจ้า
เมืองปิลัก
หลายๆคนอ่ะอาจจะรู้ว่าตรงเนี้ยมันเคยเป็นแบบที่ทำเหมือง เดี๋ยวเข้าไปมันก็จะมีแบบอุปกรณ์ต่างๆ ที่แบบไม่ได้ใช้แล้วแหละ แต่ก็วางไว้ให้เราแบบถ่ายรูปได้หนึ่งกลุ่มเพราะว่าแบบแต่ต้องแต่งตัวมาแบบเท่ๆหน่อยนะ เพราะว่ามันจะเป็น feel แบบเครื่องจักรเก่าๆอะไรเงี้ย ตรงนั้นน่ะ ก็จะมีแบบบังเกอร์ มีแบบเพราะว่าสมัยก่อนตรงเนี้ยมันก็แบบมีที่รบกันพม่ากับ กะเหรี่ยงใช่ไหม หรือพม่ากับไทยวะตากล้อง
พม่ากับกะเหรี่ยง
เออ
อืม
ไม่คือแบบว่ากะเหรี่ยงอันนี้เข้ามา
อ๋อ แต่ตรงเนี้ยมันก็จะแบบเป็นธรรมชาติหน่อยสวยๆอะไรแบบ ข้างในมันจะมีแบบน้ำตก คือเป็นไฮไลท์อะแหละว่างั้นเถอะ อยู่ในเหมืองปีล็อกอะ คือคนที่เป็นตากล้องก็ไม่ใช่สักแต่ว่าจะแบบหยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็แชะเลยนะ ก็ต้องแบบช่วยด้วย
ช่วย
หน้าที่กูไหมเนี่ยคลิป
ช่วยเบอร์นะ
แล้วก็พอเดินมาจาก ตรงที่เป็นอุปกรณ์เหมืองเก่าใช่ไหม ตรงเนี้ยมันก็จะมีบ่อน้ำที่เป็นแบบน้ำแร่ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อในหมู่บ้านก็จะเห็นว่าน้ำแร่ตาบ้านอีต่อง น้ำแร่ปิล็อก
ในโรงแรมก็น้ำแร่อีต่องหมดเลยเหมือนไม่มีของอื่น
ก็คือ มาจากบ่อนี้ ซึ่งมาให้ดูความใสคือหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยน้ำอะไรวะมาจากแบบไปดู
แต่บอกเลยว่ารสชาติน้ำแร่คือไม่มีกลิ่นไม่มี
มันไม่มีกลิ่นมีอะไรเลยปลาคาร์ฟไปไหนวะละมึง
อร่อยอ่ะ นี่ไงต้มส้มอะคือปลาคาร์ฟ
เฮ้ยไม่ได้โกหกนะเว้ยเมื่อวานมีปลาคาร์ฟจริงๆวันนี้เหลือแค่2ตัว
หรือว่า มันนอนวะ
อ๋อมันนอน
ตรงนั้นคือที่จริงตรงนั้นน่ะมีปลาคาร์ฟอยู่นี่ซูมซูมซูม
มีปลาคาร์ฟเราไม่
แต่ว่ามันอ่ะ
ได้โกหก ยังไม่ถึงเวลาออกหากิน
เนี่ยมีแค่ตัวประมาณเนี้ยที่ยังอยู่
ใช่
ปลาคาร์ฟบ้านแกเรียกงั้นเหรอ
แล้วตรงนั้นมันก็จะมีแบบน้ำตกเหมือนว่าน้ำแร่อะมันจะลงมาจากเนินเขาที่ระยะทางไม่เกินกี่กิโลนี่แหละจำไม่ได้ลองไป search หาดูกัน
เขาบอกว่าต้องดูว่าน้ำแร่จริงหรือเปล่าเพราะว่า
search ไงอะ เขาต้องไป search เขาจะดูคลิปเราทำไม
ถ้าสมมติแบบว่าลงมาไกลเกินอ่ะความที่เป็นน้ำแร่มันก็จะหายไป
มันก็จะหายไปเขาไม่ถ่ายกันตรงนี้
น่าเขาจะหายแค่ปลากับบ่อปลาปะ
ใช่เขาถ่ายกันแค่ปลาแต่ไม่เป็นไร เราจะหาทำเราต้องทำให้ได้
เติมไม่ลง
ไหลนูนตกน้ำ
ถ้าในคลิปมีฉากเพื่อนไหลอ่ะ
ก็คือ
ก็จะขำก่อน ก่อนจะช่วย
เราต้องทำให้ได้
และตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปที่
วัดเหมืองปิล็อกอีกรอบหนึ่งเพราะว่า เมื่อเช้าเราที่เราเห็นองค์พระแต่ว่า เรายังไม่ได้แบบเดินไปถึงตอนแรกนึกว่าแบบมันเดินไปไม่ได้ต้องแบบรถอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีไปนั่งกินข้าวเช้าที่ร้านช้างแก่คลาสสิกโฮมแล้วคุณป้าเขาบอกว่าเป็นพระนาคปกประจำทิศตะวัน
ตก
ของไทย
ตกของประเทศไทยใช่เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูกัน
ใช่
เขาบอกว่าเดินไปข้างหลัง แบบเดินผ่านกุฏิหลวงพ่อสองไปโอ้นั่นไงบันได
อย่าบอกนะ ว่าบันไดสูงชันตรงนั้นน่ะ
โอ้แป๊บนึง ให้ดูถึงความ นูน
ดูหน้านะ ไป
ขึ้น อันนี้ก็คือพระพุทธรัตน์
ขนาดอยู่หน้าป้ายแล้วแกมาให้จบวะ
อ่านต่อไม่ออก
ก็พระพุทธรัตน์ไง ศากยมุนีสีทองผาภูมิ ตอนนี้มันเพิ่งแบบ 11 โมงปะ ด้วยความที่เราตื่นเช้ามากอะเนาะเราก็จะได้ใช้เวลาแบบนานหน่อยมันเหมาะกับการที่แบบหนีชีวิตแบบวุ่นวายในเมืองที่มันแบบคนเยอะๆเบียดเบียดเร่งรีบเร่งรีบอะไรเงี้ยเราอะไปรถติดอยู่บนรถแบบเราอาจจะเลิกงานสักแบบ6 โมงอะไรเงี้ยแต่กว่าจะถึงบ้านจริง2 ทุ่มเพราะว่านั่งอยู่บนรถอะไรเงี้ยก็เสียเวลาไปแล้ว2 ชั่วโมงแต่ว่าพอเราอยู่ที่นี่ใช่ปะ ก็คือทำอยากทำอะไรก็เนี่ยว่างเนี่ยว่างจนจะเดินกลับไปนอนที่ห้องอะ
คือพักผ่อนจริงๆ
คือ มันพักผ่อนแบบชาร์จแบตแบบเต็มมากอะคือหลังจากที่เราอะ ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยตั้งแต่เที่ยงจน4 โมงเราก็ออกมาแล้วก็แบบเจอลุงเขาเรียกขึ้นรถพอดีก็เลยบอกว่าไปดูพระอาทิตย์ตกที่เนินช้างศึก
ดูที
เออขึ้นมาถ้าไม่แบบเดินขึ้นมาเองอะนั่งรถขึ้นมาไปกลับ50
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ <laughs> เนินช้างศึกแล้วแต่ว่าที่ต้องกระซิบเพราะว่าลมมันแรงเดี๋ยวไม่ได้ยิน
เส้นทางคดเขียวเลี้ยวลัดชันชัน ให้พี่บุกบันมากันสักที มากินอากาศใสใสดีๆ ป่าเขียวขจีมีเม็ดน้อยลอย
Morning จ้า ตอนนี้ 10 โมง
<laughs> 10 โมง
อยู่น้ำตกเจ้ากระดิ่นนะ
ใช่
จริงใครอยากจะแบบจัดอันเนี้ยไปอยู่ในเมื่อวานก็ได้ แต่เมื่อวานเราอะแบบใส่แบบเหนื่อยๆไงใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ
<laughs> เนี่ย
คือถ้าสมมุติว่าใครอะอยากแบบลุยๆเก็บวันเดียวอะไรเงี้ย มา 2 วัน
ระหว่าง
1 คืนอย่างเงี้ย ก็มาได้
ตอนนี้เพิ่งเปิดให้ลงเล่นน้ำเมื่อวันที่1 ธันวา
ใช่แต่ว่าใครมาก็ลองถามเขาก่อนว่าให้เล่นแน่หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็มีเรื่องโควิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ สถานการณ์น้ำนี่ไง ถ้าเป็นสีเขียวก็คือเล่นได้ สีแดงเล่นไม่ได้ ไป
เล่นได้ เราซื้อตะเกียง35เทียน 5 บาท
5 บาท
5 บาทจริงๆแท่งใหญ่กว่านี้นะแต่ว่านี้เราหักครึ่งจะได้ใช้ได้2ครั้งคือจริงๆตรงนี้มันก็เป็นไฮไลท์คือถ้าใครอยากจะมาผูกแบบเนี้ย
จะหั่นครึ่ง
มันก็จะเป็นแบบกิมมิคเกาหลีอะไรต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงนี้เล่นกัน
ปกติเขาจะถ่ายท่าไหนกัน
ปกติเขาก็จะแบบ
อย่างนี้หันข้าง
อย่างนี้นะ
นี่ cap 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 ยู cap cap
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 3 ทุ่ม ข้างนอกเงียบมาก เพราะคนที่เขานอนเร็วมาก คิดดูดิว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพเรายังแบบบางทีเรายังไม่ถึงบ้านเลยอ่ะ มันเหมาะกับคนที่ เหนื่อยไม่ไหวแล้ว อยากหาที่แบบชาร์จแบต ที่เนี่ยมันครบมากจริงๆ เพราะว่าคนในหมู่บ้านเขาน่ารักมาก แล้วก็วิวมันก็สวย ใครแบบมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ พิมพ์ไว้นะคะ โอเค บ๊ายบาย